รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่องการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดีอาระเบีย ตามที่รัฐบาลได้ทำข้อตกลงกับการบินไทย ได้จัดเที่ยวบินพิเศษ รับส่งพี่น้องมุสลิมเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดีอาระเบีย โดยในห้วงวันที่ 27-31 สิงหาคม 2557 จำนวน 10 เที่ยวบิน ซึ่งกำหนดจะมีพิธีส่งผู้แสวงบุญณสนามบินนราธิวาสในวันที่ 27 สิงหาคม 2557 จำนวน 2 เที่ยวบิน และออกจากสนามบินหาดใหญ่จำนวน 8 เที่ยวบิน ระหว่างวันที่ 28 ถึง 31 สิงหาคม 2557 และเที่ยวบินขากลับในห้วงตั้งแต่ 10 ถึง 19 ตุลาคม 2557 เพื่อสนับสนุนการเดินทางไปประกอบกิจกรรมดังกล่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ขอเรียนให้ทราบดังนี้ ประการที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่า รัฐบาลและเจ้าหน้าที่รัฐให้การสนับสนุนการปฏิบัติศาสนกิจของศาสนาทุกศาสนา โดยไม่มีการแบ่งแยก ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเจ้าหน้าที่รัฐมีความห่วงใยต่อพี่น้องมุสลิม จึงได้จัดอบรมให้ความรู้ก่อนออกเดินทาง ซึ่งในห้วงที่ผ่านมานายอับดุลฮาลีมมินซา ผู้อำนวยการกองกิจการฮัจญ์ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สอบต.กล่าวในวันอบรมผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์จังหวัดยะลา เมื่อ 16 สิงหาคม 2557 ว่า ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีนโยบายให้องค์กรศาสนาได้มีบทบาทอย่างสำคัญในกิจการศาสนา รวมทั้งเรื่องฮัจญ์ให้สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเป็นศูนย์กลางในการอบรมผู้ไปประกอบพิธีฮัจญ์และเป็นศูนย์กลางข้อมูลแห่งการเรียนรู้ฮัจญ์ประจำจังหวัด ตลอดจนช่วยเหลือดูแลให้ความคุ้มครองผู้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบ และได้รับการบริการอย่างเป็นธรรมตามกรอบที่ศาสนาอิสลามกำหนด ซึ่งการอบรมของจังหวัดยะลาจำนวน 5,200 คน โดยทั้งหมด 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบด้วย จังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส สงขลา และจังหวัดสตูล รวมกว่า 5,372 คน ประการที่ 2 เพื่อสนับสนุนการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ขอให้หน่วยในพื้นที่ได้ประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมของภาครัฐ ในการสนับสนุนการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ของพี่น้องประชาชน ให้รับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างกว้างขวางและทั่วถึง ประการที่ 3 ในห้วงการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ขอให้หน่วยในพื้นที่อำนวยความสะดวกในการเดินทาง การผ่านจุดตรวจ และดูแลความปลอดภัยในระหว่างการเดินทาง ซึ่งเที่ยวบินแรกกำหนดในวันที่ 27 สิงหาคม 2557 เวลา 12 นาฬิกา 45 นาที บินตรงจากสนามบินนราธิวาสถึงประเทศซาอุดีอาระเบีย และอำนวยความสะดวกในห้วงเดินทางกลับจากการแสวงบุญ ห้วง 10 ถึง 19 ตุลาคม 2557 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ในฐานะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลความปลอดภัย และให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนทุกคนว่า เจ้าหน้าที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้เดินทางไปแสวงบุญพร้อมญาติมิตร ในการเดินทางไปและกลับอย่างดีที่สุด ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โทรศัพท์ 073 452 535.
Curahkannya.